คือแบบแรปเดือดสไตล์เกาหลี ของแท้ หายใจตอนไหนเนี่ย นี่แหละมิลลิ นิกกี้มินาจไทยแลนด์จริงๆเออคือแบบชอบชอบน้องแรปตั้งแต่แบบ นะ The Rapper แล้วอะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Inook Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เจอกับนุกอีกแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา reaction นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมีเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งปล่อย เอ็ม วี มาสดๆร้อนๆเลย แต่ว่าเพลงเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยนุกเคยฟังมาก่อนแล้ว เพราะว่าเขาเอามาปล่อยในจุกก่อนแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าเวลาขับรถเนี่ยก็เลยเปิดแบบเพลง playlist ใหม่ๆเนาะ ก็เลยได้ยินเพลงเพลงนี้มาแล้วซึ่งแบบว่าชอบมาก รู้สึกว่ามัน มันโดน มันโดนใจมากกับ กับแนวเพลงกับสไตล์เพลงเนี่ย เพราะว่านุกก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ชอบฟังเพลงแบบ สไตล์เกาหลี อะไรเงี้ย เคป๊อปเนี่ย แล้วซึ่งเพลงเนี้ยทำออกมาซึ่งแบบว่าโดน โดน โดนมากๆเลย เออ นั่นก็คือเพลง Mirror Mirror ของ พี่กอล์ฟ Fucking Hero กับมิลลินะครับ แล้วก็ featuring ด้วย Changbin Stray Kids นะครับผม ก็บอกเลยว่า โดนใจมากๆนะ วันนี้เขาก็เลยปล่อย เอ็ม วี ตัวนี้มาแล้วก็ รอมาสักพักแล้วแหละว่าจะปล่อย เอ็ม วี มาเมื่อไหร่นะครับผมก็เมื่อวานก็ปล่อย teaser มาวันนี้ก็เลย โอเคมารอดู เอ็ม วี กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง งั้นเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่า เพลงนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเดือดมากแล้วเราจะมาดู เอ็ม วี กัน ไป อืม ชุดมิลลิดีอ่ะ เออ ไม่เหรอ อืมมันมันมาจากอะไรนะ การ์ตูนเรื่องอะไรนะนะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดเนี่ย ใครงามเลิศในปัตตภีอะไรสโนไวท์ไหม เออ ใช่แหละ ซินเดอเรลล่าหรือสโนไวท์สโนไวท์มันกับคนแคระทั้งเจ็ด <laughs> เอ้ยพี่ก๊อฟ อ่ะมีพี่หลุยมาด้วยนะ อืม location คือดีมาก เออ mood and tone ดีมาก ดูลึกลับดี โคตรชอบพี่ก๊อฟแรปเลย เออ บอกตามตรง อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า นี่มาแล้วช้างบินนะ Stray Kids คือแบบแรปเดือดสไตล์เกาหลี ของแท้ หายใจตอนไหนเนี่ย อืม โคตรชอบเลย You got it. อืม เอ๊ะ นี่แหละมิลลิ นิกกี้มินาจไทยแลนด์จริงๆ เออ คือแบบชอบชอบน้องแรปตั้งแต่แบบ นะ The Rapper แล้วอะ อันนี้ก็คงถ่ายมาจากเกาหลีเนาะ ก็คือถ่ายฟุตส่งมา อืมแดนเซอร์ก็คือดี Yeah เย้ จบไปแล้วนะครับกับ Mirror Mirror นะครับผมก็ของพี่กอล์ฟฟักกิ้งแล้วน้องมิลลินะครับ featuring กับ Changbin Stray Kids นะครับผมอืม ก็ ต้องบอกอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นแนวเพลงที่อาจจะถูกจริตของตัวนุกเองก็ได้นะ เพราะว่าแบบ ฟัง K-ป๊อปบ่อยเออฟัง K-ป๊อปบ่อยนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะ รู้สึกดีใจแทนแบบอืมศิลปินไทย เนาะ ที่แบบว่าพัฒนาผลงานแบบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าสามารถขาย ก็คือขายต่างประเทศได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือแบบเริ่มมี featuring กับเนาะศิลปินที่ ฝั่ง K-ป๊อปบ้างฝั่ง เอ่อถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนก็ไทเทเนียมก็เคย featuring กับ Snoop Dogg เนาะแต่แบบ ก็เราไม่ได้เห็นอย่างนี้มานานจนมาถึงยุคหลังๆเนี่ยที่แบบว่าก็เอามินนี่มา featuring บ้างเอาแบมแบมมา featuring บ้างเอาแบมแบมมาร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีดีดีเพราะว่าน้องมิลลี่เนี่ยก็คือแบบว่า ก็ไปโผล่ ที่ Times Square ของ Spotify เนาะก็มีชื่อเสียงพอสมควรแล้วก็แบบ ไป Asian Song ปะที่เกาหลีอะไรเงี้ยปีปีสองปีล่าสุด เออถือว่าแบบว่าน้องก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับสำหรับต่างประเทศซึ่งแบบว่าทำเพลงแนวนี้ออกมาซึ่งน่าจะชื่นชอบกันนะครับต่างประเทศน่าจะชื่นชอบกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนุกก็ชอบยิ่งเอ่อชอบแนวเพลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยซึ่งแบบ เออมันสนุกดีส่วนตัว เอ็ม วี นะก็ mood and tone ก็สไตล์แบบลึกลึกลับลึกลับ เพราะว่านะกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเออ แต่เรื่องอะไรต้องจำไม่ได้ซินเดอเรลล่าปะหรือว่าสโนไวท์ <laughs> หรือว่าไม่ใช่สองเรื่องนี้เลยเออเออ นะครับผม นี่ก็เป็น reaction ของนุกนะสำหรับเพลงนี้ล่าสุดซึ่งอยากให้ ศิลปินไทยผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ใหม่เยอะๆนะครับเพราะว่าเออก่อนหน้านี้ก็มี โฟร์อีฟ เนาะที่เอ่อพี่ก๊อฟ แล้วก็มิลลิเนี่ยไปช่วยแบบ produce ไปช่วยแต่งเพลงให้ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ที่ชอบรู้สึกว่ามาถูกทางแล้วเออมาถูกทางแล้วนะครับผมก็ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุกด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย